เวลาที่คุณยกเวทคุณโฟกัสที่อะไรครับ น้ำหนัก ฟอร์ม หรือแรงที่ใช้ในการยก ตอนที่เรายกเวทนะครับ ร่างกายไม่ได้ใช้แค่กล้ามเนื้อที่คุณมองเห็น แต่ใช้สิ่งที่เรียกว่า intra abdominal pressure ครับ ลองนึกภาพว่าท้องของคุณคือบอลลูน เวลาที่คุณหายใจเข้าเต็มปอดแล้วกลั้นไว้ตอนที่ออกแรง บอลลูนนี้จะพองตัวและดันกระดูกสันหลังจากด้านใน ผลลัพธ์ก็คือ core body แข็งแรงขึ้น เหมือนมีเข็มขัดมารัดรอบตัวคุณครับ งานวิจัยในปี สองพันสี่ พบว่าแค่เปลี่ยนวิธีการหายใจแบบธรรมดาเป็นหายใจเข้าแล้วกลั้น แรงดันในช่องท้องของคุณจะเพิ่มขึ้น โดยมีนัยสำคัญครับ ซึ่งช่วยทำให้การยกเนี่ยมั่นคง ลดภาระที่กระดูกสันหลังที่ต้องรองรับครับ และงานวิจัยล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ พบว่าการรัดแกนกลางลำตัวทำให้แรงดันในช่องท้องเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ทำให้ปริมาตรของปอดเนี่ยลดลงครับ แม้กระบังลมเนี่ยจะเคลื่อนไหวมากขึ้น มันแปลว่าคุณเนี่ยไม่สามารถหายใจได้เต็มปอด พร้อมกับการที่ล็อก core body ได้อย่างเต็มที่ครับ เพราะทั้งสองอย่างเนี่ยสลับกันในจังหวะที่ถูกต้อง เกิดว่าคุณอยากจะฝึกให้ถูกต้อง คุณต้องเริ่มจากท่าเบา เช่นท่า dumbbell curl หายใจเข้าตอนคลายแรง และเป่าออกตอนที่ใช้แรงหรือว่าดันขึ้น สอง ท่าที่หนักเช่น squat deadlift หายใจเข้าเต็มปอดก่อนยก กลั้นหายใจตอนที่ผ่านจุดหนักสุดแล้วค่อยเป่าออกครับ สาม ท่า static หรือว่า core training อย่างท่า plank ให้เน้นการควบคุมลมหายใจระยะสั้นๆ เพื่อรักษาแรงดันในช่องท้องให้คงที่ครับ สิ่งนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกการล็อก core body ในทุกท่าครับ สุดท้ายการหายใจที่ถูกไม่ใช่แค่เรื่องของออกซิเจน แต่มันคือระบบควบคุมพลังงานและความมั่นคงของร่างกายครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากยกเวทอย่าโฟกัสแค่น้ำหนักให้โฟกัสที่จังหวะหายใจ หายใจเข้ากลั้น แล้วปล่อยออกอย่างมีจังหวะ คุณจะรู้สึกเลยว่ายกได้อย่างมั่นคงขึ้น และคุณจะยกได้อย่างปลอดภัยขึ้นครับ